สวัสดีค่ะพี่น้องขามานั่งกินราดหน้ารอเด็กๆวันนี้อืม นั่งข้างนอกสบายเลยนะคะ ทำราดหน้าไว้รอลูกๆโรงเรียนเลิกครึ่งวันนะกำลังจะมากัน ยายจ๋าไม่รอละ ขอกินก่อน อาหารวันนี้นะ เส้นใหญ่ไม่มีก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ อืม ร้อน อืม จริงๆอะเส้นมาม่าทำหมี่กรอบก็ได้นะ อืม นานแล้วไม่ได้กิน พริกนี่บอกเลยว่า เผ็ดสะใจ ใช้แป้งข้าวโพดแทนก็โอเคนะฮะ อืม อืม อากาศวันนี้อุ่นเลยนะ มันบอกว่าบ่ายถึงสิบสี่องศานะคะวันนี้ มาแล้ว มาแล้ว อืม ฝรั่งน้อยมาแล้ว สวัสดีครับฝรั่งน้อย สุดไหมยัง
Mocht die zo wandelen met de honden.
อืม
Allebei. Op Yummy.
เดินมาเหรอ
Ja.
อือหือ
Allebei hier.
หิวยัง
Oh, hier.
สวัสดีครับ
Eten.
มามาทอดไก่ให้หนูรอรอยาดามาก่อนเนาะ
Waar is dat? Oh, waar is dat?
เนี่ยอยู่ข้างใน
Waar?
สวัสดีครับพี่ยังเนี่ย
Chirka.
อือหือ รอซุดมารอยาดามากินพร้อมยา
Waar is dat? Waar?
ดา
Waar is dat?
มามาทอดไปข้างในนู้นน่ะ
Maar waar? In de keuken en uh,
โต๊ะ
op tafel.
อย่า
Dit hè?
อือหือ
Dit hè?
อย่า เห็นว่าเปลี่ยนก่อนล้างมือล้างไม้ก่อนลูก บอกสุดกับยาดาเดินมา อืม ล้างมือก่อนลูกเต็มตัว อืม สดชื่นนะฮะ อืม แค่นี้ก็โอเคแล้วพี่น้องขา ไปแล้วจ้า